ผู้จัดดังและเป็นหนึ่งในคนรู้จักของแพรวพราวนะคะ ออกมาโพสต์ข้อความถึงแพรวพราวแสงทองค่ะ เมื่อมีหลายคนไปรุมบอกว่าแพรวพราวนั้นน่ะปึก พี่น้อง แล้วผู้จัดท่านนี้นะคะ พี่นันทพรนะคะ เพิ่นก็ได้ออกมาโพสต์ข้อความบอกว่า แพรวเอ๋ย ขนาดเธอปึกปานนี้ เธอก็หาเงินเก่ง ก็สู้ชีวิตเก่งได้ขนาดนี้ ถ้าเธอฉลาด เธอสิขนาดไหน นี่นะคะพี่น้อง เพิ่นก็ได้ออกมาโพสต์ข้อความนี้นะคะ ถึงแพรวพราวแสงทอง เพิ่นบอกว่าขนาดแพรวพราวเนี่ยปึกปานนี้ก็หาเงินเก่งก็สู้ชีวิตได้ขนาดนี้ ถ้าแพรวพราวฉลาดเนี่ย แพรวพราวเนี่ยสิหาเงินเก่งได้ส่ำใดเนาะพี่น้องเนาะ แม่นกะคำแม่นความเพิ่นนะคะ เพิ่นก็บอกว่าถ้าแพรวพราวปึกละ มันหนักหัวผู้ใด ผู้ใดหาเงินให้แพรวพราวใช้ติ คือแพรวพราวเนี่ยก็คือกังหาเลี้ยงเจ้าของอยู่ แล้วสิมายากหยัง ปึกบ่ปึก โง่บ่โง่ ฉลาดบ่ฉลาดเนาะพี่น้องเนาะ ก็เป็นข้อความนะคะที่พี่เพิ่นได้โพสต์ถึงแพรวพราวเนาะว่า ขนาดแพรวพราวเนี่ยโดนคนหลายๆ คนต่างๆ นานารุมว่าแพรวพราวว่าปึกว่าโง่ แต่แพรวพราวก็สู้ชีวิตประคับประคองชีวิตเจ้าของมาตั้งแต่อายุน้อยๆ เริ่มทำงานรับจ้างเป็นหมอหลอกหมอลำ เฮ็ดงานทุกสิ่งทุกอย่างมา จนสู้บากบั่นจนมามีทุกสิ่งทุกอย่างมาจนฮอดซุมื้อนี้พี่น้อง กะคนปึกคนนี้แหละพี่น้องที่หลายๆ คนบอกว่าปึก แต่กะสามารถสู้ชีวิต สามารถทำงาน สามารถสร้างครอบครัว สามารถสร้างตัวเองขึ้นมาได้ รวยเป็นหลายๆ ล้าน มีบ้าน มีรถ มีบ้านหลังละ 20 ล้านบวก มีพูลวิลล่าอยู่พัทยาสองหลัง มีรถอัลพาร์ด มีรถหลายๆ คัน ที่ให้ลูกๆ ที่ให้ครอบครัวได้อยู่อย่างสุขสบาย คนปึกๆ คนนี้ล่ะ ที่เป็นคนทำทุกสิ่งทุกอย่างให้ครอบครัวอยู่อย่างสุขสบาย ส่วนแพรวพราวฉลาดเนี่ย แพรวพราวสิบ่รวยเป็นพันล้านหมื่นล้านพู้นพี่น้อง ขนาดคนบอกว่าลาวปึก ลาวยังเก่งสู้สร้างชีวิตมาได้จนฮอดตอนนี้เนาะพี่น้องเนาะ กะส่ำที่เพิ่นบอกนั่นล่ะว่าขนาดเธอปึกเด้นี่แพรวพราว เธอก็เก่งก็สู้ชีวิตหาเงินได้ขนาดนี้ ถ้าเธอฉลาดนี่ เธอสิหาเงินได้ขนาดใดเนาะพี่น้องเนาะ หลายคนเพิ่นก็บอกว่าคนด่าก็ประดุจว่าแพรวพราวเนี่ยไปขี้ใส่หลังคาบ้านเนาะ แม่นอยู่ เธอปึกปานนี้เนี่ย ยังได้ส่ำนี้ ถ้าเธอบ่ปึก เธอสิขนาดใด พวกฉลาดบางคนเนี่ยยังทำบ่ได้เท่าเธอเลย แพรวพราวเอ๋ย ทำปุ่ม 1,000 ไลค์ให้แน่ สิกดให้บอสนี่ละ ถืกใจหลาย แพรวทั้งสวย ทั้งรวย เหมาะสมกันจริงๆ กับพระเอกซันเนาะ เขาด่าคนที่เอาคลิปกล้องวงจรปิดออกมาค่ะ อันนี้ก็บ่เกี่ยวกันเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นสิบอกกับไผก็แล้วแต่ กะอันนี้ถูกใจข่อยคัก ขนาดลาวปึกเด้นี่ ไผฉลาดกะเฮ็ดให้ได้ส่ำลาวเด้อ ก็คือ FC แฟนคลับเนาะ หลายๆ คนที่ หลายๆ อัน กลุ่มหลายๆ อันก้อนที่ว่าตั้งโตเป็นอคติกับแพรวพราว บ่มักแพรวพราวน่ะ แล้วเอาคลิป เอาคำพูด แล้วก็เอาภาพไปโพสต์ลง แล้วก็บอกว่าแพรวพราวปึกแบบนั้นปึกแบบนี้ ถามว่าหมู่คนที่ฉลาดทั้งหลายเนี่ยทำอะไรได้เท่าแพรวพราวหรือเปล่า เฮ็ดอิหยังได้ส่ำแพรวพราวหรือเปล่า สร้างงานสร้างเงินได้เหมือนแพรวพราวหรือเปล่า มีวงหมอลำได้เหมือนแพรวพราวหรือเปล่า ถึงไปนั่งด่านั่งว่าให้แพรวพราวว่าปึกว่าโง่ ปานเจ้าของนี่ฉลาดมาก ถ้าฉลาดมากก็ไปทำตัวเองให้มันดีขึ้น ดีกว่าสิมาวิพากษ์วิจารณ์ชีวิตคนอื่น ทำให้ชีวิตเขาอื่นเนี่ย เขาโดนบูลลี่ ไปต่ำต้อยไปด้อยค่าชีวิตของคนอื่นเขา ว่าเขาเป็นแบบนั้นแบบนี้ ปึกแบบนั้นโง่แบบนี้ อ้าว ถ้าเฮาฉลาดมาก เราเป็นบุคคลปุถุชนผู้เป็นสัตว์ประเสริฐแล้ว ทำไมถึงไปนั่งก้นด่า นั่งวิพากษ์วิจารณ์ชีวิตของคนอื่น เฮาคือบ่เอาเวลาที่เสียไปวิพากษ์วิจารณ์ชีวิตของแพรวพราวว่าเป็นแบบนั้นแบบนี้ เอามาพัฒนาชีวิตของเราให้มันดีขึ้น เฮาบ่มีสิทธิ์ที่สิไปว่าคนอื่นโง่แบบนั้นแบบนี้ ถ้าตัวเองของเฮาเนี่ยก็ยังบ่ดีพอพี่น้อง แล้วอีกอย่างแพรวพราวเพิ่นก็บ่ได้ไปขี้ใส่หลังคาบ้านหมู่เจ้าเด้ ที่ไปว่าเพิ่นปึกนั่น ก็คือเพิ่นก็คือขี้ใส่หลังคาบ้านเจ้าของอยู่ เพิ่นก็คือขี้ใส่ห้องน้ำบ้านเจ้าของอยู่ ก็บ่ได้ไปวุ่นวายกับผู้ใด ให้ผู้ใดเดือดร้อน หรือทำให้บ้านไผไฟไหม้เด้พี่น้อง การสร้างตัวตน การสร้างชีวิตของแพรวพราว แพรวพราวก็ทำขึ้นเพื่อดูแลตัวเอง ดูแลครอบครัวตัวเอง ทำงานหาเลี้ยงดูลูกดูเต้าของเจ้าของ ถ้าแพรวพราวเนี่ย เป็นคนที่งอมืองอตีนนั่งถ่าแต่คนอื่นหาให้กินน่ะ จั่งว่าไปอย่าง แต่อันนี้นะ เพิ่นก็หาด้วยสองมือของเพิ่น หาด้วยขาด้วยแขนของเพิ่น เพิ่นก็บ่เห็นไปวิพากษ์วิจารณ์ชีวิตคนอื่น ก็อยู่ในโลกของตัวเอง ทำงานของตัวเอง ไม่ได้ไปเกาะใครกิน หรือไปสร้างความเดือดร้อนให้ใคร แต่คนที่มาบูลลี่ ที่มาด้อยค่าแพรวพราวเนี่ย ต้องพิจารณาตัวเองว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนเกิดมามีปมด้อยหรือเปล่า อาจจะไม่ได้ฉลาดเท่าแพรวพราว ก็เลยอยากลบปมด้อยของเจ้าของ โดยการด่าแพรวพราวว่าปึก แบบนี้บ่พี่น้อง หลายคนก็บอกว่าเวลาจะเป็นคำตอบสำหรับทุกสิ่ง และเวลาก็ผ่านล่วงเลยมานานพอสมควรแล้วที่จะพิสูจน์ได้ว่าแพรวพราว เธอก็ยังยืนหยัดอยู่ในเส้นทางหมอลำซิ่งของเธอ และบางเพจหลายๆ เพจก็ยกให้เธอเนี่ยเป็นราชินีหมอลำซิ่ง ด้วยความสามารถและด้วยวิสัยทัศน์ที่ไม่หยุดพัฒนาตัวเอง ที่พร้อมที่จะไปต่อตลอดเวลา บางคนก็บอกว่าเพจที่มาทำข่าวเกี่ยวกับแพรวพราว ทำข่าวแบบบ่โจมตีแพรวพราวก็หาว่าอวย หาว่าเข้าข้าง ตามจริงเนี่ย ทุกคนทำข่าวก็คือเขาก็เฮ็ดข่าวเป็นกลางเบิดนั่นล่ะพี่น้อง บ่ได้อวย บ่ได้เข้าข้างดอก ก็พูดตามความจริง แพรวพราวก็เปรียบเสมือนศิลปินท่านหนึ่ง ที่ทำมาหากินอยู่บนเส้นทางสายหมอลำเหมือนกับศิลปินหลายๆ ท่าน เฮาไม่จำเป็นต้องไปเหยียบย่ำหรือซ้ำเติมใครในสิ่งที่ มันอดีตเป็นอดีตที่ผ่านมาแล้ว และเราก็ไม่รู้ว่าอดีตนั้นที่ผ่านมาเนี่ยจริงหรือไม่จริง เพราะเฮาบ่ได้ไปยืนในจุดที่แพรวพราวยืน เราก็ไม่สามารถรู้จิตใจของแต่ละบุคคลได้ที่ผ่านจุดๆไหนมา แต่สิ่งที่เฮาทำได้เนาะพี่น้องเนาะ ก็คือเฮาเป็นแค่เพียง FC แฟนคลับที่คอยเสพผลงาน ที่เบิ่งแค่ผลงาน แค่นั้นเนี่ยก็จะทำให้ใจเราเบาขึ้น คือใจที่บ่อคติเนาะพี่น้องเนาะ เฮาบ่จำเป็นต้องไปนั่งว่าให้แพรวพราวเป็นแบบนั้นแบบนี้ เพิ่นอีเป็นแบบใดมันก็โตของเพิ่น เพิ่นอีปึกหรือฉลาดมันก็เป็นโตของแพรวพราว แต่ที่แน่ๆแพรวพราวไม่เคยปล่อยให้ครอบครัวอดอยาก บ่เคยปล่อยให้คนในครอบครัวลำบาก บ่เคยปล่อยให้ลูกๆต้องอดอยากปากแห้ง แพรวพราวหาให้ทุกคนกินอิ่มกินเต็ม แถมให้ทุกคนมีรายได้ พี่เลี้ยง หรือว่าใครก็ตามแต่ที่อยู่ในครอบครัวของแพรวพราว แพรวพราวก็สนับสนุนให้ทุกคนมีการมีงานทำเบิดเนาะพี่น้องเนาะ หลายคนก็บอกว่าคนปึกหาเงินเก่ง แถมไม่เคยพูดจาดูถูกใคร น่าชื่นชม ไปฟังมาว่าเขาปึกเนี่ย เบิ่งเจ้าของแน่เด้อ ปึกคักปึกแน่เนาะ บอสเอ อย่าว่าใส่ใจคนปึกหลาย ปล่อยให้อยู่แบบปึกๆนั่นละ นั่นละค่ะ หลายคนเพิ่นก็เข้ามาคอมเมนต์นะคะ ที่บอสเอเพิ่นบอก เพิ่นได้โพสต์ข้อความถึงแพรวพราวเนาะ แล้วก็เพิ่นก็เป็นคนที่พาแพรวพราวเนี่ยไปทัวร์คอนเสิร์ตที่ต่างประเทศที่ผ่านมาเนาะ ปีที่แล้วพี่น้อง ที่แพรวพราวไปทัวร์คอนเสิร์ตก็ไปกับบอสเอเนี่ยแหละค่ะ เพิ่นก็เป็นคนจัดคนจ้างบ่พี่น้อง ก็คือคนจัดหาคนดำเนินการเนี่ยแหละที่พาไปเนาะพี่น้องเนาะ ก็อันนั้นแหละ หลายๆ คนก็งงอยู่ว่าทำไมต้องไปรุมว่า รุมบูลลี่ รุมแซะ ทั้งๆที่แพรวพราวก็เป็นศิลปินคนหนึ่งที่ทำมาหากินแบบสุจริต แบบไม่ได้เบียดเบียนใคร และไม่ทำให้ใครเดือดร้อนค่ะ มื้อนี้สาวแบกก็นำข่าวคราวของแพรวพราวมาเว้าสู่พี่น้องฟังนะคะ มื้อใดมีข่าวอีกก็มาเว้าสู่ฟังอีก มื้อนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ